แต่เขามีคนคุยหรือเปล่าพี่เฉินถามให้มันชัวร์
เออมีมีคนคุยไหม
ไม่มีครับ
ไม่อย่างเมื่อกี้ของจับของจับจีบมาเขาก็พูดไม่ไม่เคลียร์ไง
เลย
ใช่สุดท้ายเขาวนกลับเพราะเขายังลืมคนเก่าไม่ได้
ใช่สุดท้ายเขายูเทิร์นอ่ะมันมัน
หนูหนูไม่มีคนเก่าคนโปรด
อ่า
แต่คุยตั้งนานนะพี่เฉินจบ
แต่คือเราพร้อมเราพร้อมจะเป็นคนโปรดของใครถูกไหม
ใช่ครับใช่
อ้าวแล้วไงพวกมึงแล้วไงแล้วไงแล้วไง
ฉันได้ไหมในวันที่แปลกของเรานั้นหอมหวานนึกถึงวันที่เราสองคนได้กลายตกหลุมรัก
ไงวะ
ไหนคนไหนชื่อจับ
ก่อนก่อนก่อน
จับจีบเฮ้ยควายโอ้ยผาย
กูจะตายเฮ้ยของเพ
ไอ้เหี้ยเหี้ยจริงเลยแต่เดี๋ยวคนที่เหี้ยอย่างเงี้ย
เลขเลขเลขเลยวะห้าสองสาม
เหี้ยดีชั่วรู้หมดถ้าอดไม่ได้
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลหัวฟ้าไม่นี่ก่อนฮัลโหลหัวฟ้ามันนี่ไหนมันนี่ไหนพี่เฉินพี่เฉินมาแล้วมาแล้วมาแล้วคนนี้ด้วยทั้งถามด้วยว่าโสดไหม
เออคุณแพนครับคุณแพนคุณแพนเออตอนนี้คุณแพนโสดอยู่ไหมครับพอดี
โสดครับ
อ่าโอเคอันนี้โสดจริงๆใช่ไหมครับไม่ไม่ไม่ได้หลอกนะ
ใช่ครับ
งั้นแต่งงานกับผมเลยไหม
ไอ้แบร์ขู่ปากดิ
ไม่ต้องเสือกไปด้วยไหมไม่ไม่ได้ว่าคุณแพนนะด่าไอ้สถุนนั่น
โอเคครับ
เออแล้วสเปคสเปคของคุณแพนเนี่ยประมาณไหนพอจะมีมีมีสเปคให้ไหมครับเดี๋ยวว่าให้แบบน้องๆมันไปดูตัวเองกันด้วยว่าเอ้ยมึงผ่านหรือไม่ผ่านอะไรเงี้ย
ไม่มีสเปคเลยครับ
มีมีข่าวมีข่าวชอบไหม
ไม่
ใช่ใช่
เออเนี่ยมีข่าวชอบไหม
ไม่ชอบครับ
เออง่ายๆดูควายไปอ่ะเออดูเออเออดูควายดูควายแบบมึงอ่ะไม่เอาที่จะพูดอ่ะเข้าใจง่ายคือควายแบบมึงไม่เอา
เขาเป็นคนตรงไง
แรงเกิน
ไม่หนูบอกว่ามึนเฉยๆที่เฉินพูดนะอันนั้นอ่ะ
ไอ้ที่แล้วมีมีสเปคไหน
แบบแบบผู้ผู้ชาย
ชอบคนน่ารักครับ
ด่าด่า
โอ้โห
ชอบผู้ชายน่ารัก
ผู้ชายปากแซ่บอ่ะชอบ
แล้วถ้าเกิดว่าผู้ชายเป็นผู้ชายว่าแบบ
ข้างๆ
ผู้ชายปากจัดหน่อยได้ไหม
กัดเหรอ กัดกับคนอื่นหรือ
กัดกับคนอื่น
กับหนูอะ
แต่กับคนอื่น
ได้ได้ได้อยู่ได้อยู่
อ่า
ผู้ชาย
แล้วถ้าจัดกับหนู
ว่าตอแหลชอบไหม
แล้วถ้าเกิดว่าเป็นผู้ชายที่ประเภทแบบว่าเวลาเวลาว่าคุยเล่นกับเราอย่างเงี้ยเล่นกันสมมติเล่นเทนนิ่งอย่างเงี้ยสมมติเอ่อน้องแพรตีพลาดแล้วบอกโอ้ยเฮียมึงตอแหลว่ะอย่างงี้เราเราได้ไหม
หนูน่าจะด่ากลับแล้วก็เลิกกับมันเลย
แปลว่าไม่ได้เดี๋ยวว่าอันนี้แปลว่าไม่ได้แปลว่าไม่ได้
และ feel แบบสไตล์แบบ bad bad เข้าคุกออกคุกบ่อยๆเป็นว่าเล่น
เออ
ได้ไหม
ฮะ
ผู้ชาย bad bad อะไรอย่างเงี้ย
เออไม่เอาหนูอยากไม่อยากได้มีแฟนที่เข้าคุกบ่อย
ครับไม่ชอบขี้คุก
ไม่แต่แต่
คนอื่นกูว่าไม่ต้องถาม
ไม่แต่ออกมาเขาก็ยังอยู่กับเรานะคือเขาไม่ได้ไปไหนนะ
แต่มันไม่ได้อยู่ด้วยกันบ่อยไงพี่เฉิน
เราก็ไปเยี่ยมได้นี่ เขาก็อยู่ในคุกเลยเขาไม่ได้ไปไหนหรอก
คุยกันผ่านลูกกงก็ได้นี่
อยากอยากอยู่ด้วยกันนะไม่ได้อยากคุยผ่านลูกกรง
อ๋อ
งั้นเดี๋ยวเราเข้าคุกไปอยู่ด้วยกันเลย
แบบไหน
ไม่คือเขาไม่อยากไปคุกกับมึงอะเอาพูดกันจบๆว่ะเข้าใจง่ายคือคือไงไม่เอามึง
ไม่เคยดูเหรอรักแท้กินข้าวแดงอะ
เออ
อัลบั้ม
ส่งมา
อัลบั้มไหนเนี่ย
แพนแพนอยากมีแฟนอยู่ยังเฮเอ้ยจริงไหมอันเนี้ย
เออเอาดีเออเอางี้เอางี้
คืออะไรนี่
เอางี้เอางี้อ่าอันนี้หนึ่งอย่างที่ต้องถามเลยว่าถ้าเกิดว่าอย่างนี้ผู้ชายหนุ่มๆอย่างเฮถ้าจะจีบมีโอกาสไหม
ฮะมีครับ
อ่าโอเค
พี่เฉินถามด้วยว่ามีใครกดห่วงใย story เขาปะ
เฮ้ยคุณแพนอันนี้
คือ คำถามที่เด็ด
อันนี้อันนี้ผมต้องขอเฉพาะกลุ่มหน่อย มีมีคนกดแบบกดห่วงใย
ครับ
story คุณแพนไหมที่แบบว่าเป็นแบบว่า
อ่า
นามสกุลของพวกยังเฮครับพอจะมีไหม
เช็คก่อนเช็คก่อน
พวกแบบว่าพวก lover boy หรือแบบพวกเอางี้พวก lover boy หรือเอ่อ
สโมก
สโมกสโมกอะไรอย่างเงี้ยพอจะมีไหมครับ
ไอพี่ต้องเช็คดีๆนะพวกรู้บอยบางคนมันไม่ได้ใส่
ไม่ไม่มีกดเอ้ยไม่มีกดถูกใจค่ะแต่มีคน add เฟซมา
ชื่ออะไรฮะ
ถามถาม
ชื่อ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 
ชื่อโคกหรืออะไร
โอ้ยโอ้ย
โอ้โห ไม่เอาแล้วอ่ะ
ชื่ออะไรโค้กเหรอโค้ก lover boy เหรอ
ใช่ค่ะใช่
อ๋อโอเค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 มีอีกไหมครับ พอจะมีอีกไหม
แล้วก็ใครอีกสักคนหนูจำไม่ได้แล้วอ่ะ
ไอ้นี่ป่ะชื่อเนี่ยธนาคารนะ
ไม่ต้องเสือกไม่ต้องไปเสือกเรื่องเขา
แจ้งโง่อะ
พี่เฉิน
ไม่ใช่รีดลูกโปเขาเป็นลุงแก่ๆอะ
รูปโปเป็นลุงแก่
วะ
ๆผู้พันเชสเตอร์เหรอ
ไม่ใช่
ผู้พันแซนเดอร์พี่
เออ
แซนเดอร์
อ๋อเออ ไม่รู้ไงครับ
แต่แต่ใครสักคนเพราะว่าวันนั้นเขาให้หนูไปส่งแล้วเขาก็
เป็นใครเป็นเป็นเป็นแฟนใครสักคนเหรอ
ทำ ไม่ไม่ใช่อยู่แก๊งมันแก๊งพี่
ยังเฮ อยู่ยังเฮอ๋อ
ใช่
ใครวะ
นามสกุลนามมีนามสกุลไหมครับพอมีนามสกุลไหม
ไอ้กออม
ใครวะ
ให้หนูหนูขอดูแป๊บนึงเลย
อ่าขอนามสกุลหน่อย
เอาให้เขาเช็คให้หน่อย
เออเอายังไงเสี่ยวเลเวอร์บอยมีปะเออเดี๋ยวกูถามก่อนเอออันนี้ต้องเฉพาะไปเลยว่าว่าอันนี้อาจจะเป็นไปได้เสี่ยวเลเวอร์บอยเนี่ยเป็นไปได้
เขาก็นามสกุลโลเบอร์บอยเหมือนกันเลย
อุ้ย
อ่า
ใครเอ่ย
เลเวอร์บอยเหมือนกันเหรอ มีชื่อไหมมีชื่อไหมครับ
ขอชื่อเลยครับ
ชื่อได้ไหม
อะไรอะ X I A O อะอ่านว่าอะไร
อ๋อเสี่ยวเลเวอร์บอยอ๋อโอเค
อ้าว
ไอ้คือ add เฟซมาหรือว่ามากดหัวใจหรือกดห่วงใยหรืออะไร
เขาเขาเป็นคนขอดูบัตรหนูแล้วเขาก็ add เฟซมา
อ๋อ นานยังครับ นานยังนานยัง
เลเวอร์บอย
เออ
แต่วะ
นานนานอยู่ครับ
เอา
นรกแตก
โทษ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 
ไม่เห็นจริงดิ
ไม่รู้ไอ้เหี้ยกูเลี้ยวมาหัวแล้วมันวายเบรกไม่ทัน
ว่าสายตาไอ้ของมึงก็ดีมองน่าจะไม่น่ามองน่าจะมองเห็นคนได้เวน
เอ้าไอ้เหี้ยจะไม่รู้เหรอ
แล้วไงแล้วไง
มีอะไรอ่ะ
ไม่ไม่ไม่มีอะไรพอดีนี่มัน
มีเมียใหม่อีกแล้วเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่เกี่ยวกู
ไอ้เหี้ยเอ้าไม่รู้เหรอ
ไม่ใช่นี่เรื่องน้องๆพอดีมันเพิ่งประชุมแก๊งกันไปแก๊งเกือบแตกไอ้เหี้ย
ทำไมอ่ะ
ก็มันชอบผู้หญิงคนเดียวกันสี่คนน่ะ
เออมันชอบน้องแก๊งมึงก็ดิ
เออชอบน้องเด็กสาวแก๊งมึงอ่ะน้องจับจีบกับน้องแพนอ่ะ
คุณแพนสวยขนาดนั้นเลยเหรอไหนๆผมขอดูบัตร
ไม่ไม่ไม่ครับไม่ได้ตั้งรูป
อันนี้เนียน
ไม่อยากรู้
อันนี้อันนี้อะไร
อยากรู้ว่า
อันนี้คืออะไร
สี่คนพี่ ผมขอดูหน่อยได้ไหมครับ
หนูไม่ได้ตั้งรูปมาครับ
คุณแต่ต้องแอดไปบ้างแล้วมั้งจะได้ดูบ้าง
โอ้ย
มึงมีมึงไม่กูถามว่ามึงมึงมีขนหน้าอกหรือเปล่ามีขนหน้าอกเปล่ามึงอ่ะน้องกูชอบคนมีขนหน้าอกนะเว้ย
มีขนหน้าอกอีกเพื่อน
มีมีอีกไหมครับน้องแพนมีอีกไหมพอจะมีไหมไอ้พวกไอ้พวก
ไม่ไม่มีละครับ
อ๋อหลักๆคือมีสองคน
ใช่ครับ
โค้กกับโค้กกับเสี่ยว
คนรู้จักใช่ใช่
อ้าวโอเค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 อันนี้
คนรู้จักเนี่ยตัวดีเลยพี่เฉินไอคนรู้จักเนี่ย
อันนี้จดนะพี่ต้องไปเข้าวาระใช่ไหมเนี่ยต้องจดเข้าวาระ
ใช่ต้องต้องเอาเข้าวาระประชุมอีกไง โอเคโอเค
ช่วยอยู่เนี่ย
แต่ว่าอ๋อไอพวกคนรู้จักไอ้ตัวดีใช่ไหมโอเคโอเคโอเค ไม่เดี๋ยวไว้เขาให้เขามีอะไรแล้วเขาไปอัปเดตเพิ่มดีกว่าไม่เรื่องอย่างนี้เรารู้ยาก โอเคได้ครับต้องแพงของมากแล้วอย่างนี้สรุปแล้วคือสเปคผู้ชายล่ะคือง่ายๆเลยยังไงก็ได้ไม่ติดเลยไม่ติดสักเรื่องไม่มีว่า fix อะไรเลย
ใช่ครับ
ขอแค่อยู่กับหนูตลอด
ไม่ตลอดก็ได้ครับ
วันหนึ่ง fix ไหมวันหนึ่ง fix ไหมว่าต้องอยู่กับเรากี่ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยถึงขั้นนั้นไหม
ไม่ต้อง fix ก็ได้ครับเพราะหนูก็ไม่ค่อยว่างเหมือนกัน
อ่าก็แปลว่าขอแค่อยู่กันไม่ต้องเข้าไปติดในคุกวันไม่ทำที่อะไรติดแต่คุกนี้ก็ไม่ได้
ใช่ครับใช่
อ่าโอเค
อะไรเนี่ย
ก็ถามเฉย
ไม่ได้พูดเลย
ก็กูถาม
จริงๆจริงๆสเปคผู้ชายของแฟนคือชอบคนขับรถมือเดียว
อ่า
เอาแล้วอีกมือนึงอ่ะ
อีกมือนึงใหญ่พูดเลยอีกมือนึงใหญ่พูดเลยแต่แต่ว่าน้องชอบคนขับรถมือเดียวเว้ย
ก็กุมมือเขาอยู่ไงครับไอ้ควาย
เออที่ง่ายๆอะไรวะ
ที่เอาง่ายที่ไม่ใช่คนขับรถมือเดียวแบบมึงแล้วก็เกมแล้วก็ติดคุกแล้วก็เข้ามาออกมาแล้วก็เข้าไปติดคุกอีกรอบอ่ะไม่อย่างนั้นไม่ได้
ไอ้ควายเมื่อกี้กูอ่อยให้
ไอ้เหี้ยอันนี้ไม่ใช่คนแล้วคนน่าจะควายแล้วเป็นขนาดนั้นอ่ะ เหี้ยนี่กูอยู่มาแต่มือเปิดกูยังไม่เคยติดคุกเลยนะเว้ย
ก็เด็กใกล้เฮียเนี่ยเขาเพิ่งมาเนี่ยเขาไปขโมยรถตำรวจเนี่ยแล้วก็โดนตำรวจจับติดคุกโดนไปห้าแสนกว่าเนี่ยติดตัวแม็กอีกครึ่งชั่วโมงเนี่ย ก็เดี๋ยวเขาเพิ่งออกมาจากคุกเนี่ย
ไอ้ควายบอกค่าปรับไม่แพง
ไอ้เหี้ยประวัติแม่งโชคโชนดีว่ะ
เออสุด
เออเพิ่งกลับมาก็ติดคุกซะละ
คนมันสุดคนมันสุด
เขาใช้ชีวิตกันหนึ่งส่วนสี่ไมล์เฮียพี่แบร์มันยังไม่ถึงไมล์เลยเฮียเขาคุกอีกแล้ว
ไม่พอพอพอไม่พอไม่ได้เหรอแพนอย่างนี้คนที่แบบว่าแนวแนวว่าพวกนักกีฬา extreme แบบว่าล่า achievement ของตัวเองในชีวิตอะไรอย่างเงี้ยแบบเป็นผู้ชายลุยๆกล้าเสี่ยง
แต่แต่ผมพร้อมเปลี่ยนตัวเองเลยนะ
นี่ไงล่ะเป็นยังไงอะ ได้ไหม
เปลี่ยนการแต่งตัวก่อนได้ไหม
มันผิดยังไงอะ
หนูไม่ชอบคนมีเขาอะ
ไม่ไม่ฮาโลวีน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 
อ๋อให้พี่แต่งตัวแปลก
คือเขายังไม่อินกับฮาโลวีนมันยังไม่ถึงวันไอ้เฮียไม่รีบแต่งไปไหน
อ้าวพีไง
ก็ถ้าถึงวันก่อนเขาก็ให้แต่งแต่แค่มันยังไม่ถึงวันไงเพื่อน ถูกไหมล่ะถ้าตามเทศกาลเขาไม่ว่าหรอก
พอได้ไหม
เออถ้าเปลี่ยนเสื้อผ้ายังยังพอได้ไหม
ชอบชอบ
พี่พี่อายุเท่าไหร่อะครับ
อย่าเรียกพี่เรารุ่นเดียวกัน
ยี่สิบสี่ครับยี่สิบสี่ยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่ยี่สิบสี่
รุ่นน้องรุ่นน้องเลยรุ่นน้อง
โอเคครับ หนู ห่างกันห้าปีเลยนะครับพี่
หนูหนูอายุเท่าไหร่อ่ะหนูอายุเท่าไหร่
หนูหนูอายุเท่าไหร่
หนูสิบเก้าครับ
อุ้ยไม่ไม่ได้มีผลหรอก ไม่ได้มีผลเท่าไหร่หรอกมันมันรู้จักกันได้มันยังเขาเรียกว่ายังอยู่โซนโซนเดียวกัน หนูสิบเก้าเพื่อพี่ยี่สิบสี่โอเคอยู่ คุยกันได้
ครับ
มันอยู่ที่ว่าหนูโอเคหรือเปล่าหลักๆอ่ะ ไม่ใช่หมายถึงว่ามันอยู่ที่ความพอใจของของแพงกับจับจีบไงเวลาคนจะมาคุยด้วยถูกไหมล่ะ ว่าเฮ้ยเรา happy ที่จะคุยคนนี้หรือเราไม่ชอบคนนี้ไม่คุยกับคนนี้
สิบเก้ายี่สิบสี่เดี๋ยวก็รอดคุกแล้ว คุณแพงกระเป๋าเล็ก
เออแล้วแบบว่าพวกแบบว่าพวกดาว TikTok นี่ชอบไหม พี่มีพี่มีมันมีคนที่เขาแบบอย่างนี้ด้วยไงเผื่อ
ชอบดาวน์ซินโดรมน้องกูอะชอบคนไม่เต็ม
โอ้ใช่มีผู้แบบพูดพูดแล้วน้ำลายไหลพูดพูดพูดน้ำลายไหลแบบว่าพูดพยายามจะพูดจีบเราแล้วติดอ่างอะเออเออเออพี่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 ชอบชอบดูดูนะอย่างมีได้ได้ได้ใช่ไหมถ้าอย่างเงี้ย มีอย่างงี้ก็มี
โอ้ ให้ให้หนูเป็นคนเดียวก็พอแล้ว
โอเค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 หมายว่าพี่มีน้องงั้นไงก็เลยถามเผื่อไปก่อน
ไอเฉินไม่ไอเฉินไอ
เออเออเออ
ก่อนนี้เฉิน
เออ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 
โดนเลย
กลัวแล้วนะเนี่ยผมเริ่มกลัวแล้วนะ
มันมีมันมีเรื่องอะดิ
ถามเขาก่อนว่าเขาโสดจริงหรือเปล่าเพราะเมื่อสิบชั่วโมงแล้วผมยังเห็น
ไอคนไอคนที่ชื่ออะไรนะจับจีบอะ
โสด
มันยังบอกว่าเราบอกรักแฟนอยู่เลย
เออใช่
สตอรี่อะ
ไอ้ลิโอยังเพิ่งบอกรักแฟนอยู่เลยเมื่อสิบชั่วโมงที่แล้วอะ
รักข้างเดียว
ไอ้เหี้ยมันไม่ได้ผมเป็นรูปมือกัน
มันต้องชัวร์เลยพี่น้องผมมันเอาใจลงไปเล่นแล้ว
ตอนจังหวะที่น้องๆเรานั่งยิ้มมันนั่งขำเราเงี้ยผมเสียนะ เสียศักดิ์ศรีนะไม่โอเค
ไม่ผู้หญิงเขาไม่เขาไม่โกหกเราจะโกหกทำไมล่ะถูกไหมล่ะ
ไอ้ที่ก็ไม่แน่
ไอ้ปีว่าไง
ไม่คือเขาโกหกไปมันก็ไม่ดีกับตัวเขาเองไงถูกปะล่ะ
แม่มึงอ่ะ
ไอ้ปีมึงก็เห็นใช่ไหม story นั้น
ผมไม่รู้ผมไม่รู้
ไม่เพราะว่าผู้หญิงเขาโกหกมันก็ดูไม่ดีกับตัวเขาเองนะเขาไม่น่าโกหกหรอก
แต่เราก็ต้องถามเขาให้ชัวร์ก่อนหรือเปล่าว่าแบบโสดสนิทจริงๆใช่ไหม
อ่าเดี๋ยวพี่ถามให้ชัวร์ๆอีกทีเดี๋ยวพี่ถามให้ชัวร์ๆอีกทีโอเคป่ะ
มึงจะเข้าข้างพ่อมึงใช่ป่ะ
ไม่ใช่พ่อผม
มึงจะเข้าข้างพ่อมึง
ไม่ใช่
ตายป่ะไอ้สัตว์
ไม่ใช่พ่อมึงรู้หรือเปล่าเออ
อ๋อ
ถามให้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 
ไม่ใช่ไม่ใช่
เฮ้ยเออจับจีบคุณจับจีบนี่ถูกแล้วคือคุณจับจีบนี่คือยังยังโสดแน่ๆใช่ไหมยังโสดแน่ๆใช่ไหม คือไม่ใช่แบบว่าแบบเฮ้ยยังแบบโสดแบบว่าโสดไม่สนิทอย่างนี้มันมันก็เดี๋ยวมันจะมีปัญหานะ โสดโสดสนิทโสดสนิทหรือเปล่าเนี่ย
เราเอาใจลงไปเล่นแล้วด้วยนะ
คือตอนนี้คือหนูโสดนะครับ
เพราะว่าเอางี้ถ้าพูดตรงๆเราเห็นสนามม้าแลนด์แลนด์ชมพูไหมล่ะคือตอนนี้น้องๆพี่แต่ละคนมันเริ่มไอ้นี่แล้วนะเริ่มเอาใจลงไปขี่และเล่นลงรอบนั้นนะ
ไม่ใช่แค่คนเดียวไงพี่
เข้าใจไหมคือคือบางคนน็อกรอบไปแล้วนะพี่เลยบอกก่อนว่าเผื่อเดี๋ยวเขาเอาใจลงไปเล่นแล้วเราแบบว่าเฮ้ยสรุปหนูหนูยังไม่โสดนะแบบว่ายังยังเคลียร์แฟนเก่าไม่ลงตัวอะไรมันจะมีปัญหาไง
แล้วบางคนนั่งนั่งยิ้มไปแล้วด้วยอ่ะพี่
ใช่คือบางคนนั่งอมยิ้มแล้วไงกับกับสเปคที่เราพูดไว้ไงเพราะพี่พี่ที่ไปบอกอ่ะบางคนก็ยิ้มแล้วเขาบอกเฮ้ยมีหวังเว้ย
ใช่ใช่ใช่ไอ้ไอ้ยิ้มนี่แหละตัวทีเด็ดเลยอ่ะ
ใช่บางคนก็เก็บเข้าคอกไปแล้วบางคนก็ที่เราบอกมันไม่ตรงสเปคก็เจ็บเก็บใจเข้าคอกไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืมม้าวิ่งออกสนามไปแล้วบางคน
ใช่ใช่ก็เลยเท้าชัวร์ก่อน
หนูติดอะไรไหมแบบว่าหัวจงหัวใจหนูว่างจริงหรือเปล่า
เออขอขอขอให้ชัวร์แค่นี้พอครับเพราะว่ามัน
เพื่อแบบลืมคนเก่าไม่ได้อะไร
อ่าใช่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 กลัวกลัวตรงนี้กลัวตรงนี้
หนูก็
อ่าว่าไป
หนูอยากหาคนล้มแชมป์อ่ะ
เอ๊ะดูอยากอะไรนะ
ล้มแชมป์
เนี่ยเนี่ยเนี่ยพี่เฉินเนี่ยเขาพูดได้เขาหวังผมบอกเลยนะเนี่ยถ้าช็อตมันน้องน้องเราได้ยินในยิ้มเลยนะ
เออเดี๋ยวเราพูดอย่างเงี้ย
นะเขาหวังนะ
ใช่เพราะเดี๋ยวกลายว่าตอนนี้ที่น้องพี่กำลังขี่ใจอยู่รอบไปนี่สนามม้านี่ตอนนี้ขี่ไม่เลิกนะ
ฟันฟันจะทิ่มจอแล้วนะ
ตอนนี้คือฟัน
ฟันทิ่มจอแล้วนะ
เอาง่ายคือตอนนี้ฟันน้องพี่กับฟันม้านี่เทียบติดกันไม่ติดอะไรเหยินออกมาปิ้นออกมาแล้วนะ หุบไม่ลงแล้วนะเราดีๆดิ พูดอย่างนี้ดิเอาเอาให้มันเคลียร์ๆดิไม่เอาคุมเครือดิ
เออ
แบบเอ้ยว่าถ้าเกิดเอ้ยหนูยังแบบเออยังไม่เคลียร์เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์นี่ก็แบบก็แบบเออก็ยังอาจจะยังไม่เคลียร์เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ยมันจะเข้าใจก่อนจะให้เผื่อใจไม่ได้เผื่อใจดีกว่าอย่างนี้ดีกว่า ถูกไหมล่ะจับจีบยังยังอยากได้คนที่แบบว่าแบบไม่เผื่อใจกับเราเลยถูกไหมล่ะเขาก็กลัวแบบว่าเอ้ยเราไม่เต็มที่หรือเปล่า
จริงนะ
เออ หนูยังเคลียร์ไม่ลงตัวครับ
อ่าโอเคยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์
หุบแล้ว หุบแล้วฟันหุบ
แล้วทีนี้หุบแล้ว
ลง story เศร้านะ
มึงไปบอกมันเอามืออุดเอาหุบดึงฟันหน้าเข้าไปก่อนดิปีเดี๋ยวมาหมดแล้วไอ้เหี้ย
ตอนนี้นั่นเอาม้ามาดูดแทนแล้ว
ไอ้เหี้ยแล้วเหงือกเหงือกเหงือกโผล่มาหมดเหงือกดำด้วยเวนดูบุหรี่ เก็บบอกให้เก็บเข้าไปก่อนเลย
ไม่ดูดไม่ดูดแกงเราไม่มีใครดูด
โอเคเราไม่สูบบุหรี่เราไม่สูบบุหรี่
ใช่ใช่ใช่
อ่ะแล้วสรุปว่าคือถ้ามีมีแบบว่าคะแนนเต็มสิบอย่างเงี้ยคือตอนนี้เราอยู่ในแบบว่า เคลียร์แบบว่าเคลียร์ในระดับไหนแล้ว ที่แบบพอจะมีโอกาสมากหรือมีโอกาสน้อยอะไรอย่างเงี้ยที่แบบว่าเอ้ยถ้าเกิดแบบน้องพี่จะทำคะแนนอะไรอย่างเงี้ย
หนูพูดไม่ได้เลยคือหนูยังไม่รู้เลยว่าน้องพี่คือใครคนไหนนิสัยเป็นยังไงหน้าตาเป็นยังไง
ไม่ไม่นี่ไอ้แบบว่ามันจะได้รู้ก่อนไง <laughs> เพราะว่าถ้าเราเคลียร์แฟบไม่ลงตัวอย่างเงี้ยมันไม่กล้าแสดงตัวหรอก
ว่าหลายคน
ให้กูพูดชื่อเลยเหรอเพื่อน
ไม่ไม่ต้องพูดชื่อเลยบอกเขาไปตรงๆว่าหลายคนเลย
คือมันมีคนแอบปลื้มเราหลายคนอะ
ไม่กูไม่อยากเห็นเพื่อนๆมาลง story เศร้านะ
ใช่
เขาก็ได้อยากรู้ว่าแบบประมาณว่าเขาพอจะแบบมีหวังหรือเปล่าอะไรประมาณนั้นแหละแต่หนูก็ต้องให้ให้คำตอบเขาประมาณว่า
เดี๋ยวคนในแก๊งไม่มา
คือหนูแบบพัวพันอยู่หรือเปล่าอะไรประมาณเนี้ยเขาจะแบบรู้ไงสถานะตอนนี้เป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
เพราะเนี่ยเอาง่ายคือเนี่ยมันก็มีพูดพูดกันมาแล้วว่าถ้าเกิดว่าเราแบบให้ให้คำตอบมาแบบไม่เคลียร์อะไรอย่างเงี้ยคือ เอาตรงคืนนี้มันอาจมีคนขับรถไปบางแสนนั่งร้องไห้ริมทะเลนะ มันมันจะยุ่งตรงนี้
ไปมาแล้วด้วยนะไปมาด้วยไปไปมาแล้วด้วยนะ
ใช่ใช่แล้วเดี๋ยวเออมันเพิ่งกลับมาเองแล้วเดี๋ยวอาจต้องไปอีกไงกลัวกลัวอย่างงี้ไงเลย
อารีนา
มีไหมพอจะแบบมีมีคำตอบเพิ่มอะไรอย่างนี้อีกไหม
จบแล้วเขาบอกว่าเขายังไม่เคลียร์คนเก่าพี่เฉินมันจบทุกอย่างมันจบแล้ว
เออไปเราไปอารีนาได้ไหม
เราคงจะล้มแชมป์ไม่ได้พี่เฉินแชมป์คงต้องล้มเราแหละ
อ่างั้นต้องเอองั้นต้องเป็นแชมป์ล้มเราแล้วทั้งนั้นอ่ะ
ใช่แชมป์คงต้องล้มเราแล้วแหละงั้นอ่ะ
เขาก็พูดอยู่เขาหาแชมป์คนใหม่
อีกคนก็ได้พี่เอาอีกคน
ตัวตลกพวกไอ้จมูกแดงเว้ย
ไอปีบอกอะไรนะ
แต่คนนึงโสดสนิทพี่เฉิน
ถามแน่ถามถามอีกคน
ไม่ไม่คุณแพนโสดสนิทแพนคุณแพนครับคุณแพน
ครับ
แต่คุณแพนโสดสนิทใช่ไหมเนี่ย
ไม่ใช่ไม่
โสดสนิทใช่ไหมเนี่ย
ใช่ใช่ครับ
โสดสนิทในความหมายคือไม่มีแบบว่าติดเคลียร์กับแฟนเก่ายังไม่เคลียร์อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีเลยนะ
ใช่ครับ
อ่าโอเคโอเคโอเค
พี่พี่ให้
แล้วแบบมีมีอะไรที่แบบว่าสมมติแบบถ้าแบบว่าแบบที่แบบว่าหนุ่มๆควรจะรู้ถ้าจะมาจีบเราอะไรอย่างเงี้ยมีมีมีพอจะมีนี่ไหมให้มันครอบคลุมขึ้นมาหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
เอ่อประมาณ
ที่ที่แบบไม่ใช่แค่ที่แบบว่าไม่ใช่แค่อยู่แค่อยู่กับแพนก็พออันนี้ใครก็เป็นใครก็ได้ถูกไหมถ้าอยู่กับแพนก็คือคือถือว่าโอเคหมดมันก็กว้างไปปะ
ใช่ครับใช่
อ่าขอขอ scope แคบลงไปอีกนิดนึงแบบต้องแบบ taste ดีไหมหรือว่าต้องยังไงอะไรอย่างเงี้ย
แต่งตัวแบบอย่างเงี้ยได้ไหมครับเนี่ยเนี่ย
เออเนี่ยถ้าสมมติสมมติเป็นพวกแบบว่าอย่างเงี้ยแต่งตัวโชว์ซิกแพคใส่เกงช้าง
ใช่ครับมีออร่าด้วยครับ
อ่าโชว์ซิกแพคใส่เกงช้างผิวสีติดไหม
ไม่ติดครับไม่
อ่าไม่ติดนะไม่ติดนะถือตุ๊กตาหมีมีกระเป๋าสะพายข้างติดไหม
ไม่ไม่ติดเรื่องการแต่งตัวเลยครับ
เรื่องการตัวตัดได้เลยโอเคแล้วแล้วบีมีตรงไหนเพิ่มเติมให้อีกไหมแบบหน้าตาห้ามไว้หนวดห้ามมีหนวดหรือมีหนวดหรือแบบผมต้องแบบเป็นผมวัยรุ่นหน่อยหน้าต้องวัยรุ่น
ผมวัยรุ่นหน่อยหน้าวัยรุ่นก็ได้ครับ
อ่าผมวัยรุ่นหน้าวัยรุ่นโอเคนี่ผมวัยรุ่นหน้าวัยรุ่นนะเว้ยไม่เกี่ยวกูไม่เกี่ยวกูนี่นี่นี่เขามีคนนั่งคิดเขาจดในกระดาษอยู่น้องข้อสอบอะ
แต่เขามีคนคุยหรือเปล่าพี่เฉินถามมันชัวร์
เออมีมีคนคุยไหม
ไม่มีครับ
ไม่อย่างเมื่อกี้ของจับของจับจีบมาเขาก็พูดไม่ไม่เคลียร์ไง
ใช่สุดท้ายเขาวนกลับเพราะเขายังลืมคนเก่าไม่ได้
ใช่สุดท้ายเขายูเทิร์นอ่ะมันมัน
หนูหนูไม่มีคนเก่าคนโปรด
อ่า
แต่คุยตั้งนานนะพี่เฉินจบ
แต่คือเราพร้อมเราพร้อมจะเป็นคนโปรดของใครถูกไหม
ใช่ครับใช่
อ้าวแล้วไงพวกมึงแล้วไงแล้วไงแล้วไง
นามสกุลสโมกยังว่างให้เขาใช้อยู่เลยพี่
อ้าวอยากอยากรู้เลยครับ
อย
อยากอยากรู้เลยพูดดิอยากรู้เลยกระซิบมาดิน้องข้อมูลน่ะตอนนี้นาทีนี้นะเว้ยประเทศประชุมแก๊งทีเดียวเว้ย
สโมกรับว่างหนึ่งที่พี่สโมกรับว่างหนึ่งที่
อ๋อโอเคแต่สโมกรับว่างหนึ่งที่
เขาไม่สนใจคนนี้สโมกเขาสนใจคนที่จับ
ไม่ไม่สโมกคนละคนเขาเขาสนใจอีกคนสโมกอ่ะแต่คุณสโมกเขาอีกคน คนนี้คนนี้
เขย่าผมใช่ไหมพี่
พี่ขอโทษขอโทษไม่ก็ไม่วินคือพี่ก็พยายามหาข้อมูลที่ดีที่สุดให้ถูกไหม
ไม่ไอวินแล้วมึงไปห่วงห่วงใยเขาจริงไหมเนี่ย
ไอ้เหี้ยเพี้ยนแล้ว
เขาบอกว่ามีคนที่สโมก
ไม่แต่เขาบอกว่ามีคนที่สโมกนะ
เพี้ยนแล้วเพี้ยนแล้วเพี้ยนแล้ว
โอเคไม่ใช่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 
เอาจะมาเล่นทำไมไว้เหี้ยมันโดนล่ารอยยิ้มด้วย
มึงเอาใจลงไปเล่นทำไมวิน
เอางี้ถ้าเกิดว่าเอางี้ไม่รู้ว่าเป็นมึงหรือเปล่าอะ
ไม่มี
ไม่เอางี้เอางี้คือ อาจจะไม่ใช่ก็ได้แต่ถ้าเกิดว่าเป็นใครสักคนในที่อยู่ในหมู่เราอะมึงทักไปเลยเว้ย มึงบอกเขาไปเลยว่ามึงไม่สนว่าเขาจะเก่าที่ใครแต่ใหม่ที่มึงมึงเอาเลยเว้ยมึงต้องลุยเว้ยมึงต้องบูแล้ว
บอกกันด้วยเว้ยมึงต้องแจกหรอมึงต้องแจกเอ้ยเฮียไม่ใช่เอาใจลงไปเล่นมันโดนล่ารอยยิ้มนะน้อง
ไอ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 ลีโอไอลีโอล่ารอยยิ้มมึงนะกูบอกเลยนะ ไม่ได้แอบยิ้มอยู่นะ
มันล่าเพอไม่ได้ชอบ
ไอนี่ไอนี่เขินแฟนกูกิ๊กกิ๊กกิ๊กอย่างนี้เลยนะ มันนั่งยิ้มนะกิ๊กกิ๊กกิ๊กไอลีโอมันยิ้มเลยนะ
รู้อย่างที่พี่เฉินจะไม่หยุดเขย่าตัว
เอ้ยอะไรทำไมเป็นพี่อะน้องเอ้าทำไมมันเป็นพี่วะ
เขาพูดเนี่ย
มันยิ้มพี่มันดูดิมันยิ้มตลอดเวลาเลย
ไม่เอางี้คือพี่พยายามถามให้พวกมันเพราะตอนนี้มีคนนึงผู้หญิงคนนึงเขาชื่อแพนเขาก็อยู่ด้วยเหมือนกันก็เลยถามเขาคนชื่อแพนอยู่อันนี้คนชื่อจับจีบไม่ได้คุยไม่ได้ถาม เอาคุณแพนมีมีอีกไหมครับมีอีกไหมข้อมูลมีมีเพิ่มเติมไหมแบบแบบไหนอีกอะไรเงี้ย
ไม่มี นะครับ
เอามีเท่านี้แค่นี้เลย
ใช่ใช่หนูไม่ได้มีแฟนนานแล้วอ่ะ
อ๋อแล้วส่วนหนึ่งคือเราก็ไม่ได้คนเลือกยาก
ใช่ครับใช่
อ่าต้องแบบเป็นผู้ชายแบบว่าคุยเก่งไหมหรือว่าไม่ต้องเลยแบบเงียบๆอยู่กับเรามีความสุขก็พอ
ใช่ใช่ใช่
อ่า เขาชอบเงียบๆนะเงียบๆแบบวันๆไม่ต้องพูดเฮียอะไรเลยอ่ะไม่ต้องพูดอะไรเลยยืนเฉยๆอ่ะ
พูดพูดหน่อยก็ได้
อ๋อพูดหน่อยแค่พูดพูดหน่อยเดียวนะอย่าพูดเยอะนะแบบ อย่าพูดอย่าพูดเกินสามคำอ่ะต่อวันอ่ะหน่อยเดียวพอนะ
โจช่วยด้วย
จะช่วยอะไรน้องได้เหรอ
ถามแบบมันก็ด่าผมอีกไอ้เหี้ยถามไปแบบก็ด่ากูอีก เอยเออเอออันนี้อันนี้อันนี้สำคัญเลยอย่างของจับจีบเขาแบบว่าเขาบอกว่าต้องเป็นผู้ชายที่เล่นอาวุธเก่งนี่แบบว่าต้องแต่ว่าอย่างน้อยขั้นต่ำต้องเก่งกว่าเขาอย่างเงี้ยอยากได้คนแบบว่าปกป้องเขาได้เราเราต้องขั้นนั้นไหม
หนู หนูก็อยากได้คนเก่งกว่าหนูเหมือนกันนะ
อ่าต้องเก่งกว่าต้องเก่งกว่าแพน เอาหมายความว่าก่อนจะจีบคือต้องมาเอาไม้หวดกันก่อนเลยถูกไหม
ก็
ถูกไหม
ประมาณนั้นนะ
ไม่แต่แต่แต่เดลต้าเล่นมีดเก่งนะ
เออ
ลองให้เดลต้าแกล้งๆจับมือแบบเล่นหน่อยไหม
ไม่ใช่พี่
เอางี้คือถ้าเล่นเล่นไม้ไม่เก่งเล่นมีดเก่งได้ไหม แบบสามารถกดกดทิกใหม่แทงไม้สิบทีติดแบบว่าโดยไม่พลาดเลยแบบไวๆได้อะผ่านไหม
หนูชอบคนเล่นไม้โหดอะไร
อ๋อ
แต่แต่แต่เรามีมีแค่ไม่มีแต่เราไม่มีไม้ไม่เหรอเรามีแต่มีด
มีหนูเพิ่งตีติดวันนี้เลย
อ่ะงั้นงั้นเราเข้า training กับเดลต้าเลยไหม
ไม่ดีกว่าในในเมืองเลยดีกว่าไอเดียวมาขอสามวิน
ไอเดียวเอาเลยดิ
เดี๋ยว
แพนครับคุณแพนมาเดี๋ยวมามา
ชอบ
เขียนรถเลยเขียนรถเลย
ชอบใช่ปะ
เอาดิเอาดิ
ใช่ปะชอบมากใช่ปะ
เดี๋ยวดิ
มาได้เลยคุณแพนมา
แม่งรุ่นใหญ่แม่งรุ่นใหญ่
ชอบมากใช่ปะชอบคนเล่นไม้เก่งมากใช่ปะมา
ไอเดียวไปเหอะไม่ต้องชอบก็ได้ไปเล่นหน่อยเดี๋ยว
รอแล้วเนี่ย
เอาไปมาเอาสักสามวินสักสามวินสักสามวินลองลองลองดูว่าเนี่ยรอบนึงครับรอบนึงครับ เอาเฮ้ยเร็วดิเฮ้ยใส่หน้ากากมาก็ได้จะไม่รู้มึง ไม่ระบุตัวตนดิไม่ระบุตัวตนมาดิ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ใส่หน้ากากมาดิ
เฮียแก๊งเรามาโดนล่าดิ
ตัวอย่างตัวอย่างไอเร็วใส่หน้ากากมาเออเดี๋ยวเขารู้ตัวตนมาเร็วไม่ต้องพูดนะ
อย่าแพ้นะ
ไม่ต้องพูดเลยนะมึงไม่ระบุตัวตนนะไม่ระบุตัวตนนะ
อย่าอย่าอย่าพูดชื่อออกไปนะเดี๋ยว
พูดชื่อนะควาย
ไอเดลอย่าไปพูดชื่อเขาให้เขาได้ยิน
พูดชื่อเขาดูนะ
มา
มามา
พูดชื่อว่าเดลต้านะ
ไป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 เดี๋ยว
ลงแมวข้าวหนึ่งนะพี่
เฮ้ย
เล่น
เฮ้ยไปก่อนเฮ้ยไปเร็วรออยู่ไปอ่ะเริ่มเลยครับเริ่มเลยเริ่มเลย
เดี๋ยวคุยกันเดี๋ยวคุยเดี๋ยวคุยกันยาวเลยเอกลา
เออไอ้ลาเรื่องเรื่องแม่งอย่างไล่ฟังโคตรมันเลย
ใช่หรอเราอยากรู้เลยอยากรู้
เรื่องแม่งมันจัดอะเรื่องแม่งมันจัดอะ
รู้เลยอะ
ไม่มันมีมันมีมันมีอีกคนหนึ่งชื่อจับจีบอะมันต้องเริ่มเริ่มจากให้ตู้เล่าก่อนเอาเอาตัวนี้ก่อนดีกว่าเอาตัวนี้ก่อนดีกว่าเพราะดูแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเผื่อนี่อาจจะได้อาจจะได้แฟนแล้ว
นาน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 เล่าเลย
เชิงเยอะเชิงเยอะ
เยอะเยอะนานนานเล่าเลย
ไม่มันมีคนชื่อจับจีบเขามาบอกไอ้ตู้ว่าเขาโสดใช่ไหมแล้วแบบว่าเขาแบบเออเขาแบบมากรีดใส่ตู้
ไม่ได้บอกเขาโสดเขาบอกเขา
เขาบอกอกหักเออเขาบอกอกหักแล้วเขามากรีดใส่ไอ้ตู้มึงเล่าที่เขาคุยกับมึงอะที่เหลือคนเล่าต่อให้
วันนั้นนะผมมาไปเล่นลูปวันนั้นนะพี่ไปเล่นลูปใช่ไหมแล้วเขาบอกว่าเขาอะบอกเขาเขามาเดินเขามาขับมา
อันนี้คุณแพ้นำหนึ่งศูนย์นะใครถึงสามก่อนนะใครถึงสามก่อนนะ
โอเคค่ะ
เราเราเราพี่ก็ฟังเดี๋ยวใช่ไหมแล้วเขาเราบอกว่าพี่หนูอกหักแล้วเขากรีดใส่พี่พี่ก็เลยถามในวอว่าเอ้ยมีใครรู้จักไหมคนเนี้ยหัวหัวเหลืองอยู่แก๊งเอ็กเขาบอกว่าเขาอกหัก
โดน
แล้วคนในวอมันก็แบบดีด้ากันใหญ่อ่ะอะเหมือนมันมันเหมือนมีคนแอบปลื้มอ่ะแบบจริงเหรอพี่จริงเหรอพี่เขาโสดจริงเหรอพี่เพิ่งเห็นเขายังลง story กันด้วยกันเลยอยู่เลยอะไรประมาณนั้นอ่ะ
อ่าวันนี้ก็เลยเรียกเขามาเรียกมาคุย
แล้วทีนี้ก็เลยเรียกมาคุยแล้วเขาบอกว่าเขาโสดไปมาเขาบอกว่าเขายังไม่เคลียร์แฟน
ไม่สนิทยังไม่สนิทโสดยังไม่สนิทก็บอกว่าโสดแต่ยังไม่สนิทยังยังเคลียร์ไม่ไม่ไม่จบประมาณเนี้ย
อ่าฮะ
แต่เขาบอกว่าเขาก็ยังหาคนที่แบบว่ามาชิงแชมป์ด้วยนะอะไรอย่างเงี้ย
ล้มแชมป์ล้มแชมป์
เออล้มแชมป์ล้มแชมป์ค่ะคนล้มแชมป์อยู่นะอะไรอย่างเงี้ยเขาพูดตรงแบบว่ามันตรงๆอย่างเงี้ยเออเขายังหาคนที่แบบว่าหาคนล้มแชมป์อยู่ก็เราบอกว่าเออถ้าแบบคนคนที่มามาคุยคนใหม่แล้วเขาโอเคกว่าอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะแล้วไงต่อพี่
อ่าเนี่ยก็มันก็จบที่ประมาณนี้แล้วเขาก็เข้าไปนี่พอดี
ใช่แล้วเขาก็บอกว่ามีคนมากดห่วงใยใน story เขา
เออมีความกดห่วงใยด้วย
คุณสโมก
ฮะ
ไม่ไม่เดี๋ยวไม่เคลียร์แล้วก็เขาบอกแค่นั้นเขาบอกเขาบอกบอกได้แค่นี้บอกว่าสโมกมีมีคำว่ามีสโมกด้วยนะอะไรอย่างเงี้ย
ชุบอย่างเดียวนะแต่อย่าไปหาจับ
แล้วเสร็จปุ๊บแล้วเสร็จปุ๊บก็มีเนี่ยคนเนี้ยคนเนี้ยคนเนี้ยชื่อคุณแพนไอ้แพนแพนว่าแพนเออแพนเนี่ยเนาะแพนเขาบอกว่าอะไรนะมีมีคนชื่อเสี่ยวกับคนชื่อโค้ก add เฟซมาอันนี้เนี่ยเขาก็แชร์ให้ฟังแล้วก็บอกว่าเนี่ยเออเนี่ยถ้าเกิดว่าจะจีบขอว่าเก่งกว่าเขาดูแลเขาได้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ขอให้มีเวลาที่เขาขอให้แบบขอให้มีเวลาอยู่เขาก็พอ อันนี้อันนี้ที่แบบว่าเขาเขาบอกสเปคมานะ แต่เขาที่เขาบอกโสดสนิทเลยครับมีแฟนนานแล้ว เขาเลยบอกเขาก็ไม่ค่อยเรื่องมาก
เออแล้วที่บางบอกว่าอะไรเนี่ยแก๊งเราโดนโดนล่ารอยยิ้มใจลงไปเล่นเนี่ย
ก็มีคนที่จับจีบไงคนที่จับจีบไงคนที่จับจีบไงอยู่แก๊งเอ็กเหมือนกัน
ก็เขาบอกว่าอะไรนะเขายังบอกว่าเขายังโสดแต่เขายังเคลียร์แฟนเขาไม่เสร็จ
คือเอาง่ายตอนแรกที่มาคุยอะ take แรกแล้วที่แบบมาคุยแล้วก่อนเราจะไปเล่นไอ้โกโบยักษ์อะเขาบอกเลยว่าเขาโสดโสดสนิทเลย คือแบบเปิดให้คนมาจีบแก๊งยักษ์เฮจีบได้
แฟนในตู้แฟนเก่า
ไอเลียว
ลีโอลีโอลีโออยู่ยูเค
ยูเคอ่ะ
เออ
ลีโอเต็มโหดอ่ะ
เออเออใช่ลีโอเตโพดใช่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 โอ้ยตั้งใจเล่นจัดเลยว่ะ
ดูดูแล้วอะไรยิ้ม
อุ้ยโอ้ยเมมจัดเลยอะ
ไม่ใช่พี่
เฮ้ยอย่าพูดสิ เฮ้ยอย่าพูดเขารู้ว่าเป็นใครมึงไม่ระบุตัวตนอยู่อะ เมมจัด
พี่เชิญคนนี้ไม่ได้
คนนี้ไม่ได้เหรอทำไมอะ
คนเขาเคยคุยกับเพื่อนหนู
อ้าว
ผมไม่ผมไม่ได้นี่อยู่แล้วผม
เฮ้ยไอ้ตู้เขาบอกว่าคนนี้เขาบอกว่าคนนี้ไม่ได้ เพราะว่าเขาเคยคุยกับเพื่อนหนูเขาบอกเงี้ยอดแล้ว
โอ้โห
ไอ้เจ้าชู้
ไม่ใช่ผมรู้จักผมรู้จักอยู่แล้ว
เจ้าชู้
เกียร์ผมรู้จักอยู่แล้ว
ไอ้โลไอ้คุยไอ้โลเคมแล้วน่ะไอ้โลเคมแล้วน่ะ
ไอ้รู้ไอ้รู้
ไอ้โลเคมแล้วน่ะ
โลไปเลย
หนูรู้จัก
ไอ้โลคุยอะไรโล
อะไร
คุยอะไรกัน
หนูรู้จักพี่โลหนูรู้จักพี่โล
อะไรผม
แต่แต่
ผมไม่ได้เกม
แต่โลอาจจะไม่ได้อยากรู้จักเราแบบน้องสาวนะ
ไอ้พวกเหี้ยเนี่ยเขาปั่นจิตนะกูจะบอกให้จริงด้วยบอกให้มันปั่น
กับโลมานานแล้วเหรอ
มันปั่นจิตเลยนะเว้ยไอ้เหี้ยห่วย
เฮียผม
ห่วยเหี้ยเลย
ผมผม
อายคนเหรอผมอายคนเหรอ
เออผมอายคน
ไม่หรอกไม่หรอก
ใส่หน้ากากเลยเห็นป่ะพี่
ไม่หรอก
ไหวว่า
ไม่อย่างที่บอกว่าสุดท้ายแล้วอ่ะคือ ถ้าเกิดว่าผู้หญิงเขาเปิดมาอย่างงี้ก็แปลว่าเอ้าเหี้ยมันก็ไอ้นี่หรือเปล่าหรือเปล่าถูกปะสุดท้ายแล้วก็อยู่ที่เขาเลือก
มันมีนามว่าสโมคคืออะไรอ่ะเอ้ยอายอ่ะ
อันนี้ไม่รู้อ่ะอันนี้ไม่รู้จริงอันนี้ไม่รู้จริงนะจับจีบเขาอยู่นู่นน่ะอยู่นู่นน่ะแต่ไม่รู้เหมือนกัน
พี่เฉินถามไม่เคลียร์ดิพี่เฉิน
อันนี้เขาจับจีบจับจีบจับจีบยังไงเนี่ยจับจีบมาเคลียร์ก่อนดิเพราะเนี่ยมันมันไอคนที่มันมันยิ้มเหยินอยู่เนี่ยมันเครียดเนี่ยแต่ว่าจบยังไงกันแน่ว่าเฮ้ยมันมันยัง มีลุ้นอยู่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย เพราะตอนแรกคือมันพูดตรงๆเหงือกมันปิ้นออกมาแล้วอ่ะมันจะหุบมันจะเก็บเข้าไปมันจะมันจะดึงไอ้นี่เข้าไปมันก็ยากอ่ะ
ไปดิ
โน โน
ตรงๆเลยดีกว่า
เออตรงๆเลยดีกว่า
หนูยังไม่หนูยังไม่ตัดแบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
โอเคก็คือไม่โสดใช่ไหม
คือหมายถึงว่าคือแบบยังยังไอ้นี่เออยังไม่โสดถูกไหมยังไม่โสดใช่ไหม
คือคือหนูก็โสดแต่ว่าหนูก็
ไม่สนิท
ใจใจโสด
ยังห่วงใย
อ่ายังกดห่วงใยอยู่หนูก็ยังกดห่วงใยให้เขาอยู่
เป็นคนห่วงใยอยู่
อ่า
แล้วแล้วมีใครไปกดห่วงใยไหม ได้มีไหมแบบมีไหม
วินสโมกหรือเปล่าครับ
อ่าโอเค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 
อุ้ยเชี่ย
ไม่มีอะไรแล้วใช่ไหม
อ๋อไม่มีแล้วครับไม่มีแล้วจ้าไม่กลัวแล้วครับไม่กลัวแล้วจ้า
อายไหมอาย
รอยยิ้มหายนะ
รู้แล้วทำไมมันถึงเลงแต่วินกูเข้าใจแล้วอะตอนตอนแรกกูไม่เข้าใจนะตอนนี้กูเข้าใจแล้ว
ไอ้เชี่ยรอยยิ้มหายนะ
ใจแล้วเข้าใจ
โดล่านะ
โบยักษ์โบยักษ์
โอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยสำลักเลยไอ้เหี้ยเฮ้ยไอ้บังไปด้วยไอ้บังไปด้วยที่แลนด์ลายเขียวลายเขียวบังไปด้วย
โอ้โห
ต้องมาพี่รถพี่รถไม่ต้องพี่รถไอ้บังไปกูไปไปกูไปกูไปกูไปรถ ขึ้นมาเพื่อน โอ้ยเหี้ยงานนี้แม่งมีน้ำตา
ตีหนึ่งตีสองออกไปข้างนอกมันอันตรายรู้สึกคนนกเธอน่ะดูแพง I'm looking at you มองเธอเป็นกำแพงฉันทำเพลงในสตูไม่ต้องเข้าในดิสแบนมันทำซิลก็แพลนแต่เธอยังไม่มีแฟนอยากจะควงแกแต่มันก็ยิงดิสนีย์อยากจะติดเธอมากกว่าที่ติดวิสกี้จะเป็นวิสเซียทิฟฟี่วันที่อากาศไม่ดีอาจจะเป็นคนที่จะไม่เธอต้องรู้สึกแฮปปี้